คลิปนี้จะมาเล่าถึงความเป็นไปเป็นมาของการที่ได้มาศรัทธากับองค์พญานาคราช ซึ่งมันก็จะผ่านทางจิต เพื่อ เพื่อมาสั่งสมบารมีไว้ภายภาคหน้า ทำมาคือได้สัมผัส <coughs> มาตามสายยาน เป็นเวลาสำหรับสายยานองค์พญานาคเนี้ย เป็นเวลามาประมาณ หกเจ็ด ปีได้แล้ว หากก่อนอื่นก็ขอขอแนะนำบล็อกเกอร์คือการเขียนบทความลงในบล็อกเว็บบล็อกจะเป็นบล็อกเกอร์นะฮะค้นหาชื่อว่าคนมีองค์ใน Google ก็จะได้เจอ เจอลิงก์เจอบล็อกของคนมีองค์ ซึ่งได้เขียนเรื่องราวต่างๆ สิ่งเร้น สิ่งลี้ลับต่างๆไว้ ความเชื่อความศรัทธาของความเป็นมาว่าที่จะเป็นคนมีองค์ มีหลายเขียนไว้หลายบทความแล้ว รวมทั้งมีหน้าเว็บสาระน่ารู้ด้านต่างๆ เกี่ยวกับพิธีกรรม เกี่ยวกับพุทธคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ทั่วๆไปนะ พื้นฐานที่ชาวพุทธเราควรจะได้รู้ได้ทราบ ก็จะมีอยู่ในเว็บบล็อกนั้น ในช่อง YouTube นี้แต่ละคลิปอ่ะ ก็จะใส่ไว้ใส่ลิงก์ลิงก์เว็บบล็อกนี้ไว้คนมีองค์เนี่ย ท่านก็คลิกเข้าไป คลิกลิงก์เข้าไปไปดูไปดูเว็บ ไปอ่านบทความต่างๆ มีมีมีมากมาย เข้าไปเวลาว่างๆก็เข้าไปดูรายละเอียดต่างๆได้ก็เป็นประโยชน์อย่างดี มีสิ่งที่ เกิดขึ้นในชีวิต มา ที่ได้มาเคารพนับถือมาเชื่อ ในบาปบุญคุณโทษมาเชื่อในเรื่องคนมีองค์เนี่ย มา เวลานานแล้วอ่ะประมาณ ซาวกว่าปีได้ จากเดิมเนี่ยบ่เคยเชื่อในเรื่องนี้มาเลย แต่ได้ ได้มาเจอกับตัวเองถึงเชื่อเรื่อง บาป บุญเชื่อเรื่องกรรมเวร เชื่อเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิญญาณสิ่งที่มองมาเห็น สิ่งมองด้วยตาเปล่ามาเห็นเนี่ย ถึงมาเชื่อจนถึงขณะนี้อยากซาวกว่าปีตอนนี้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามีจริง แต่สำหรับท่านที่ยังบ่เคยเจอบ่เคยสัมผัสบ่เคยรู้บ่เคยอย่างเนี้ยก็เป็นของธรรมดาที่ท่านจะสงสัยข้องใจ แต่ มันก็เป็นเป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิป เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับต่างๆเนี่ย คนมีองค์ก็ดีอย่าง ต่างๆนี่ก็ดีนะ เมื่อท่านยังไม่ได้เจอกับตัวเองท่านก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะว่านี่เป็นเกิดจากชีวิตจริง ไม่ได้หวังประโยชน์ ประโยชน์อะไรมาตอบแทนนอกจาก ความดี ที่ได้ไปก็คือบุญกับบาปถ้าเราทำกรรมดีเราก็จะได้ความดีถ้าเราทำสิ่งที่ชั่ว จิตใจบริสุทธิ์ มีแอบแฝง เกินกว่าเกินกว่าสิ่งที่เราทำลงไปเราก็จะได้รับ กรรมกรรมดีนั่นเอง ทีนี้ พอดีนั่งเห็นอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งมันบ่สามารถที่จะอู้ได้คลิปเดียววันเดียวมันจบอะเรื่องคนมีองค์เนี่ย แต่พอดี มาเห็น หินก้อนนี้อ่ะ เนี่ย เห็นชัดๆแบบนี้นะ มีที่มาที่ไป มีที่มาที่ไป ซึ่งเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ อัศจรรย์ใจอย่างอย่างยิ่ง แล้วดูใกล้ๆอ่ะ มันจะเห็น เศียร เศียรองค์ปู่อยู่นะ ที่ เอานี้ขึ้นมาเนี่ย หินหินก้อนนี้ ตามความเชื่อส่วนตัวนะ น่าจะเป็นหินอยู่ใต้บาดาล ใต้ที่น้ำแม่น้ำลึกๆอ่ะ แล้วจะมีก้อนหินที่ โดนน้ำพัดพัดพัดไปหลายๆปีจนเกิดเป็นความเกลี้ยงความเกลี้ยงความเนียนแล้วมีเป็นชั้น เป็นชั้นเป็นชั้นอ่ะเป็น เคยเอาเรื่องเนี้ย มาเล่าให้ฟัง มองว่า มองว่าคลิปนี้ ได้ได้ผ่านไป เกือบ เกือบเจ็ดนาทีแล้ว ก็คงอู้ได้ ได้รวบรัดหน่อยเนาะเพราะว่าจะได้บ่เยินเยอะมาน่ารำคาญ จากการที่ ได้ หิน หินพญานาค เนี่ยมาเนี่ย ก็มีอยู่ วันหนึ่งนะคืนหนึ่งเมื่อประมาณ เจ็ดแปดปีที่แล้ว ได้ไหว้พระสวดมนต์ ไหว้พระหลังจากไหว้พระสวดมนต์แล้วเป็นปกติ ก็จะไหว้ถึง ครูบาอาจารย์องค์พรหมองค์เทพที่เปิ้น เป็นสายยานที่เปิ้นติดตามตัวเฮามาหรือที่จะคอยช่วยเหลือคุ้มครองตัวเฮานะ ก็จะอธิษฐานหาเปิ้น ก็จะมีองค์ใดในช่วงนั้นน่ะ ก็จะ อัญเชิญท่าน ขึ้นมา เพื่อ มาร่วมสวดมนต์เพื่อสร้าง ท่าน พญานาคพญานาคาทั้งหลายที่เปิ้นติดตามตัวเฮามาเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเปิ้นจะได้ มาสวดมนต์ร่วมกับเฮา ในการสวดมนต์ครั้งนั้นๆเพื่อจะสร้างบารมีไว้ภายภาคหน้า ตามความเชื่อแบบนี้ เพราะคืนวันนั้นน่ะ องค์ท่าน ที่เคารพนับถือน่ะเปิ้นก็ผ่านมา ผ่านผ่านผ่านร่างมาด้วยใช้ภาษาเทพ แต่เราสามารถที่จากที่นับเคารพนับถือมาเป็น เป็นสิบ สิบกว่าปีสิบปีเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ปากก็จะบู้ด้วยภาษาเทพแต่ใจเราก็สามารถที่จะแปลได้ว่าท่านอู้ องค์พระองค์ท่านน่ะเปิ้นอู้เรื่องอะไรอย่างหรือองค์ท่านน่ะเปิ้นอู้ สื่ออย่างกับเฮา เราจะสื่อได้ว่าอ๋อเปิ้นบอกว่า ตอนเนี้ยเปิ้นเอาหิน เอาหินพญานาค มาให้เฮาก้อนหนึ่ง อยู่ตรงกลางบ้าน อยู่ตรงในบ้านเนี่ย ก็กระจี้ไปด้านหลังเนี่ยอย่างที่เราอยู่ห้องพระใช่ไหมก็จะจี้ไปด้านหลังว่าอยู่ด้านหลังเนี่ยเปิ้นเอามาให้ก้อนหนึ่ง เป็นหินอยู่ใต้น้ำคือเป็นเป็นเป็นสิ่งเป็น เหมือนเป็นวัตถุ โบราณที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นตัวแทนน่ะ ตัวแทนของ ท่าน พญานาคาประมาณนั้นน่ะ แต่บ่ต้องเอ่ยในที่นี้นะว่าเป็นองค์พญานาคาอย่างแต่เป็นองค์พญา นาคาที่ มีบุญบารมีสูงที่สุดและ มีชื่อเสียง นักๆที่คนจะไปไหว้เคารพนับถือ นะฮะตามภาคอีสาน ท่านก็บอกว่าเนี่ยลองไปดูแล้วเอามาเป็นตัวแทนมาไว้เคารพนับถือแล้ว เอาไปมาไว้เคารพสักการะบูชา นั่นแหละ นะ ท่านก็บอกบอกบอกเตี๋ยละ เสร็จแล้ว ก็ไหว้พระสวดมนต์ก็กราบลาท่านท่านก็มาสวดมนต์สร้างบารมีร่วม ด้วยเรียบร้อยเหมือนปกติ อย่างเกือบทุกอย่างเกือบทุกโดยเฉพาะวันโกนวันพระ นะ เสร็จแล้วหลังจากที่เราลากราบพระลาเรียบร้อยแล้วก็ ก็เอกความคิดตรงนั้นก็ยังมีในหัวอยู่แต่ก็ เอ๊ะก็ยังสงสัยนะยังได้ยังเขาก็ยังมีความสงสัยถึงจะ มีองค์ผ่านมาทางจิต สิบกว่าปีเก้ากว่าปีแต่เราก็ยังมาครั้งก็ยังมีความสงสัยอยู่ หลังจากนั้นก็เดินออกไปหลังบ้านก็ไปเป็นห้องครัว ก็ไปเดินไปเอ๊ะไอ้อย่างอยู่ข้างล่างตรงพื้นอ่ะมันเป็นพื้นกระเบื้อง ปกติท่านพื้นกระเบื้องมันก็ จะสว่างอยู่นะมันก็จะเห็นเนี่ย ก็จะเห็นหินก้อนนี้ขึ้นมา วางอยู่ตรงนั้นอ่ะซึ่งมันแปลกมากเลยนะดูฐานเพิ่นนะ ฐานจะเกี้ยงเนี่ยรูปร่างลักษณะเนี่ย เกี้ยง ฐานตั้งได้เลย แล้วก็ไปหยิบขึ้นมาแล้วเอามาลูบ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 แล้วก็ดูเอ๊ะ หรือว่าหินก้อนนี้ว่าจากปกติน่ะ ไม่เคยเห็นเลยน่ะจะอยู่แถวนั้นแล้วมันมีหินมันมีกรวดมีทรายอย่าง สักอย่างมันเป็นบริเวณพื้นพื้นหลังห้องครัวที่จะเดินเข้าไปหลังบ้านน่ะ แล้วกับ พื้นห้องครัวปูกระเบื้องแล้วก็ยกพื้น จะเป็นเกือบเมตร มาได้อยู่อยู่ เท่ากับพื้นดินนะห้องครัวจะยกพื้นสูงขึ้นมาแล้วปูกระเบื้องแล้วก็จะเห็นอยู่ตรงนั้น แล้วก็เอ ก็เลยหยิบขึ้นมา เสร็จแล้วก็เอามา ตั้งไว้ตรง โต๊ะหมู่บูชาไว้ก่อนใส่พานไว้เนี่ย แล้วพอหลังจากต่อมาก็ ต่อมาก็มา อธิษฐาน หลังจากไหว้พระสวดมนต์ครั้งต่อ ครั้งหน้าเนี่ยเราก็ได้อธิษฐานถามว่าเป็นหินที่ท่านบอกว่า ไอ้นำมาฮื้อ ใจก่อแม่นก่อ ท่านก็บอกว่าใช่แล้ว นะ แต่ก็มาหัวว่า ว่าอย่างใดแต่ถามว่าศรัทธาเชื่อก็เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่การ พิจารณากันได้รับรู้ของแต่ละคนแต่ละท่านเนาะอันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟัง เป็น ความเชื่อส่วนบุคคล หากท่าน ก็ที่ฟังที่ได้ เล่ามาก็จงใช้วิจารณญาณกันการรับรู้รับฟังก็แล้วกันนะ คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ ขอจบเพียงแค่นี้แล้วก็ขอขอบคุณที่ท่านได้ติดตามชมคลิป ช่องบารมี ช่องบารมีนิลการ อย่าลืมกด ติดตาม ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนท่านจะได้ หูคลิป ที่น่าอัศจรรย์ อัศจรรย์ใจแล้วก็เป็นสิ่งลี้ลับ ที่มีอีก แหมนักนักหนาเลยที่แบบสามารถที่จะถ่ายทอดมาในคลิปเดียวหรืออาจจะเป็นร้อยคลิปพันคลิปก็ได้ เพราะมัน มันสุ่มมาอยู่ในหัวอก ตั้งแต่เริ่มเป็นคนมีองค์มาเนี่ย ประมาณ สาวกว่าปีได้ ก็จะพยายามถ่ายทอดลงใน ช่อง เอ่อในช่อง บารมีนิลการนี้ เพื่อจะเผยแพร่บารมีของ องค์ปู่นิลการหรือองค์ปู่พญานาคา พญานาคี ที่เฮาศรัทธาเคารพนับถือ สู่สาธารณชนต่อๆไป สาธุ